สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวเคสไปในตัวนะครับผมของเจ้าเคสยี่ห้อ ESR นะครับเป็นยี่ห้อเคสนะครับราคาย่อมเยาครับผมใช้กับรุ่น iPad pro ปี 2021 นะครับตัวขนาดจอ 12.9 นิ้วนะครับผม เคสฝาพับดีไซน์สวยหนัง PU Premium เลยนะครับผมสีดำนะครับแล้วก็มาพร้อมในการปรับระดับได้ถึง 9 ระดับนะครับ ได้มุมมองตั้งแต่ประมาณ 10 ถึง 70 องศานะครับ แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานนะครับผมทำการแกะเลยนะครับว่าเป็นไงบ้าง บริเวณของเคสนะครับจะมีแถบแม่เหล็กนะครับแน่นหนาครับผมแล้วก็วัสดุนะครับมาพร้อมวัสดุแบบ PU ครับแล้วก็มีช่องเก็บ ของ Apple Pencil 2 ครับอยู่ด้านหลังครับอันนี้เป็นใบวารันตีนะครับ6 เดือนประกันนะครับ นี่ครับอันนี้ด้านหลังครับผม จะเป็นออกหนังๆครับผมหนังๆอันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ครับ มีอยู่9ระดับครับผม ตัวเคสปรับตั้งได้มากถึง9ระดับสะดวกทุกมุมมองนะครับผม ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ เป็นหนัง PU นะครับบอดี้เครื่องครับบอดี้ของเจ้าเคสนะครับเป็นหนัง PU รองรับโหมดสลิปด้วยครับผม แล้วก็มีที่เก็บปากกา Apple Pencil อันนี้เป็นยางนะครับผมเห็นไหมครับเป็นยาง PU ครับหรือ TPU แล้วก็เป็นหนังมีผ้าไมโครไฟเบอร์ผสมด้วยนะครับแต่อาจจะไม่สู้ยี่ห้อซูกูที่ราคาแพงแต่อันนี้ผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า ถ้าไม่มีเคสใช้ผมว่ายี่ห้อเนี้ย เป็นตัวเลือกที่ดีราคาที่ผมซื้อมาก็ไม่น่าเกิน600ครับประมาณ500-600นะครับผม คือมันแจ่มจริงครับผมจะมาแนะนำนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะครับอันนี้พูดตามภาษาบ้านๆเลยครับว่ามันโอเคมากครับต่อการใช้งานผมจะมาแนะนำครับผมในการใช้งานนะ แล้วก็ ปกป้องเครื่องในระดับที่ดีมากครับแล้วก็ตัวเคสนะครับผมใส่ง่ายอันนี้เห็นไหมครับอันนี้ที่ใส่ปากกานะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมขอทำการนะครับใส่ iPad ให้ดูนะครับว่าใส่แล้วเป็นไงบ้าง นี่ครับอันนี้ด้านบนด้านข้างนะครับผมเห็นไหมครับมันจะเป็นพลาสติกนะครับเป็นยางครับผมเป็นยางแบบ อ่อนๆนิดนึงครับผมด้านหลังใส่ง่ายครับไม่เหมือนตัวซูกูครับใส่ยากมากครับผมตัวนี้คือเอาตัวเครื่องใส่ง่ายครับ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ จะไม่มีรูระบายอากาศนะครับ เหมือนยี่ห้อซูกูนะ แต่ผมว่ายี่ห้อนี้คือโอเคมากครับผม ดูนะครับ ดูในการใส่นะครับ นี่ จริงๆเราใส่มุมไหนก็ได้ครับ มันใส่ง่ายง่ายครับ เพราะมันเป็นยางครับผม นี่ครับ ใส่โคตรง่ายเลยครับผม นี่แหละครับในการใส่ เรียบร้อยนะครับ เปิดปิดได้ครับ โหมดสลีปก็ยังได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เวลาเราใส่แล้วก็ดันมุมทุกมุมให้มันเข้ากันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับในการใส่ เปิดปิดก็ง่ายครับผม นี่ครับ ด้านหลังใส่แล้วก็สวยงามมากเลยครับ ผมว่ามันคุ้มค่าจริงๆครับกับราคาที่เราจ่ายไป อันนี้พูดแบบภาษาบ้านๆเลยครับว่ามันคุ้มดีครับผม นี่ครับ สามารถตั้งได้ถึง 9 ระดับด้วยนะครับ นี่ครับ แน่นหนาดีนะครับผมในการตั้ง ผมว่าโอเคมากครับ เพราะว่าการตั้งเสร็จมันแม่เหล็กนะครับ ดูดตรงที่ขาครับผม มีแม่เหล็กด้วยครับ อันนี้คือแนวแบบแนวราบนิดนึงครับผมกับพื้น เราก็สามารถตั้งในระดับที่สูงขึ้นได้อีกครับผม ครับ ลองปรับดูครับผม อันนี้ปากกานะครับ ก็รองรับนะครับ เวลาเราเอาปากกาไปวางไว้ด้านบนมันจะ ในส่วนของการแกะเคสครับผมก็แกะไม่ยากครับผม แกะตรงด้านมุมครับผมที่เราใส่ครับผม แกะเลยครับ แกะง่ายครับผมในการแกะเคส ผมว่ายี่ห้อเนี้ยแกะเคสง่ายจริงครับ นี่เลยแกะเสร็จแล้วครับผมในการแกะนะครับ ในส่วนของรอบเครื่องนะครับผม อันนี้ด้านบนนะครับจะเป็นรูลำโพง 2 รูแล้วก็รูไมโครโฟนนะครับ ตัวเคสนะครับเจาะรูได้สวยงามมากเลยครับสรุปครับเคสยี่ห้อนี้เป็นเคสที่ผมแนะนำจริงๆนะครับ เพราะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ วัสดุก็ดีนะครับ ข้างในก็เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ระดับหนึ่งนะครับ สามารถป้องกันหน้าจอรอยของเราแบบเวลามีฝุ่นมีอะไรก็ดีครับ แล้วก็แม่เหล็กก็ดูดแรงดีนะครับผมในการตั้งในอะไรก็แข็งแรงระดับหนึ่งครับ ในส่วนของราคาไม่ถึง 600 นี่ผมแนะนำเลยครับว่าเคสตัวนี้คือมียี่ห้อที่เรทราคานี้ ผมแนะนำคือตัวนี้เลยครับ เพราะว่ามันดีจริงๆครับ อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้มีอะไรให้ผมนะครับ แต่ผมแนะนำให้ดูว่ามันตั้งได้ดีแล้วมันก็สามารถปกป้องตัวเครื่องของเจ้า iPad Pro ที่เรารักนะครับผมได้เลยสำหรับวันนี้ PrePlay ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ